แม้แต่คู่แข่งของคุณก็จะเคารพนับถือคุณ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 30 พฤษภาคม คุณคือพระพรที่พร้อมสำแดงให้โลกรู้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 10 และชนชั้นทั้งหลายในโลกจะเห็นว่าเขาเรียกท่านตามพระนามพระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะเกรงกลัวท่าน
ณ เวลานี้เราทุกคนถูกเรียกตามพระนามของพระคริสต์นั่นคือเราเป็นคริสเตียน เพราะฉะนั้นพระพรจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 10 ที่กล่าวว่า และชนชาติทั้งหลายในโลกจะเห็นว่าเขาเรียกท่านตามพระนามพระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะเกรงกลัวท่าน จึงไม่ใช่เป็นแค่พระสัญญาแต่เป็นความจริงแล้ว ข้อความในส่วนที่สองที่ว่า และเขาทั้งหลายจะเกรงกลัวท่านก็เป็นความจริงสำหรับคุณด้วยเช่นกัน ผู้คนจะเคารพคุณ แม้แต่เจ้านายของคุณก็จะโปรดปรานคุณ หรือแม้แต่คู่แข่งของคุณก็จะเคารพนับถือคุณ เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนพิเศษ เพราะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอ เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางพวกเขา ผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ตอนที่ผมเพิ่งเริ่มต้นชีวิตการทำงาน ผมทำงานอยู่ในออฟฟิศเล็กๆชั้น 3 และมักจะได้กลิ่นปลาเค็มบ่อยๆ เพราะมีร้านขายปลาเค็มที่ชั้นหนึ่งและภายในออฟฟิศมอซอเล็กๆนี่แหละที่ผมคอยสารภาพเสมอว่าผมเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า จากนั้นผมจึงได้สัมผัสความโปรดปรานที่ล้ำเลิศจากลูกค้าของผม เจ้านายผมเองก็มองว่ามีบางสิ่งในตัวผมที่แตกต่างจากคนอื่น ไม่นานนักบริษัทนั้นก็รุ่งเรืองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เราได้ย้ายจากออฟฟิศเล็กๆไปอยู่ตึกใหม่ที่ตอนนั้นคนในยุค 80 มองว่าเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีเราได้ครอบครองออฟฟิศบางส่วนที่นั่น และเริ่มพัฒนาความเชี่ยวชาญในเรื่องของคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์และหลักการทำงานของมัน ในไม่ช้าเราก็ได้ครอบครองออฟฟิศทั้งชั้น นี่คือความเจริญก้าวหน้าที่พระเจ้าได้มอบให้เรา ยิ่งกว่านั้น พระเจ้าทรงอวยพรผมอย่างมากมาย ผมได้รับเงินเดือนที่ดีมากๆ ได้รับความโปรดปรานจากเจ้านาย และมีโอกาสได้อยู่ร่วมวงในใกล้ชิดกับเจ้านายไม่กี่ปีต่อมา ผมได้ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลา และเมื่อผมบอกข่าวนี้กับเจ้านายของผม เขาร้องไห้เมื่อได้ฟัง ซึ่งผมไม่เคยรู้เลยว่าผมมีคุณค่าสำหรับเขาขนาดนั้น และทำให้ผมได้ตระหนักว่า โดยพระคุณพระเจ้าเจ้านายก็ได้รับพระพรผ่านชีวิตผมด้วย คุณเองก็ถูกเรียกตามพระนามของพระเจ้าเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณคือพระพร พระพรของพระเจ้าอยู่ที่คุณและผู้คนรอบข้างคุณจะรู้ว่าคุณคือพระพรเคลื่อนที่ที่พร้อมจะสำแดงให้โลกรู้
เพราะว่าพระพรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของคุณ สิ่งดีๆก็พร้อมจะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอประกาศว่า ลูกคือพระพร ลูกเป็นความโปรดปรานของพระเจ้า ลูกเป็นคนพิเศษ เพราะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอ ขอให้ผู้คนรอบข้างลูกได้รับพระพรเหมือนอย่างลูก ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน